นิทานไทย
อีกากับอสรพิษ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิทานไทย มาสนุกกับเรื่องราวของสัตว์ที่น่าหลงไหลอย่างอีกากับอสรพิษ ฤดูทำรังมาถึงแล้ว และเหล่านกมักจะวุ่นกัน
ไม่ แบบนี้ไม่ไหวไม่ผ่าน
เลเวนเพื่อนเราสร้างรังตรงนี้หมดนะ
นั่นแหละมายา ยิ่งมีรังเยอะมีไข่เยอะแสดงว่ามีนักล่าเยอะขึ้น ไม่
ทำอะไรอยู่นะ
ดูว่ามันปลอดภัยหรือเปล่าตรงนี้มีกระรอกด้วย
กระรอกไม่ใช่นักล่าเรานะ
ใช่ แต่พวกมันน่ะเดินไปเดินมาแบบไม่ระวัง แล้วถ้าพวกมันมาย่ำลูกเราล่ะ ไม่นะ ไม่ใช่ที่นี่
เลวิน การมีลูกเนี่ยเราต้องมีรังวางไข่เอาไว้ ถ้าทำแบบนี้ต่อไป ดูการทำรังจะจบลงนะ แล้วเราก็จะไม่มีรัง
ขออีกวันนะได้โปรด
โอ้ย
ที่นี่ดีนะ เนินเขาที่ไม่มีหญ้าไม่มีกระรอก ไม่มีหลุม ไม่มีงู ที่นี่เหมาะมากที่สุด
ฉันชอบมากเลย งั้นเรามาทำรังตรงนี้กันนะ
ใช่ ไม่มีรูงูที่เนินเขา แต่มีรูมากมายที่ซ่อนในหญ้าแถบเนินเขา ฉันไม่แสดงหน้าให้แกเห็นจนกว่าจะถึงมื้ออาหารนะ จนกว่าลูกแกจะปรากฏยังไงล่ะ <laughs>
เลวินกับมายาตื่นเต้นมาก เรามาพักกันก่อนนะ คุณทำงานมาทั้งวันตั้งแต่เช้ารุ่งแล้ว
โอ้ไม่ไม่ เราจะต้องทำให้คุณอบอุ่นพอในการวางไข่ คุณน่ะล่ะพัก
ฉันจะพักยังไงถ้าคุณทำงานหนักแบบนั้น ไม่มีทาง งั้นเราร่วมมือกันได้นะจะได้เสร็จไวๆสุดท้ายหลังจากทำงานหนักหลายสัปดาห์รังก็พร้อม
ไม่นานรังนี้จะพอสำหรับลูกๆของเรา
ลูกของเราครอบครัวเรา
ผมหวังว่าผมจะเป็นพ่อที่ดีได้นะ
จากการที่เป็นสามีที่ดีขนาดนี้ ลูกของเราจะมีพ่อที่ดีที่สุดในโลกแน่นอนเลยล่ะค่ะหลังจากไม่กี่วันมายาวางไข่สวยๆสามใบ
เป็นอะไรหรือเปล่า ต้องการอะไรไหม
ต้องการสิ
อะไร บอกผมสิ อะไร
ฉันต้องการให้คุณพักผ่อนเราโอเคแล้ว
ไม่ ผมจะไม่พักผ่อนจนกว่าลูกๆของเราจะเกิดมาและโตพอที่จะบินได้ งั้นขอละ นั่งต่อกินอาหารไป ผมจะไปทำงานเพื่อเมียกับลูก
อย่ามาใกล้เรานะถ้าแกเข้ามาฉัน ฉันจะ ฉันจะฆ่าแก เลวินเลวิน เลวินช่วยด้วยช่วยด้วย อย่ากล้าดีนะ อย่าเข้าใกล้ลูกฉันนะ เออ เลวิน เลวิน
มายา ผมกำลังไปหา อย่ากล้าดี สู้กับงูจงอางอีก ผมปกป้องลูกไม่ได้
ไม่ใช่คุณหรอกเจ้างูนั่นต่างหากที่ทำร้ายเรา มันจะต้องชดใช้ มันจะต้องชดใช้
มายา เรา ทำไม่ได้
ฉันจะทำให้มันชดใช้ ไม่รู้ยังไงหรอกนะ แต่ฉันจะไม่มีทางทำให้มันไปทำลายไข่ของคนอื่นได้อีก
เราสู้งูไม่ได้หรอก ได้สิ เจ้าคือใคร
เราจะต้องทำยังไง
ตอนศัตรูแข็งแกร่งกว่าเรา เราจะต้องพาศัตรูไปหาคนที่แกร่งกว่าไง พรุ่งนี้หลังจากพระอาทิตย์ขึ้นไปทางตะวันออกห้าไมล์ที่นั่นจะมีคนมากมาย ไปสังเกตพวกเขาแล้วมาหาฉันที่นี่
เช้าวันถัดไป เลวินกับมายาทำตามที่ได้ยินมา พวกเขาเห็นเต็นท์ใหญ่ๆ แล้วยามมากมาย พวกเขาเห็นเจ้าหญิงกับเพื่อนๆ ออกมาจากเต็นท์ ข้ารอไปว่ายน้ำในแม่น้ำไม่ไหวแล้ว เออ ป่านี้มันสวยไปหมดจริงๆนะเจ้าหญิง เจ้าหญิง เราไปที่แม่น้ำกันดีกว่า ได้สิ องครักษ์
พะยะค่ะองค์หญิง
เราจะทิ้งเครื่องประดับของเราเอาไว้ในเต็นท์เฝ้าด้วยล่ะ
ได้เลยองค์หญิง หลังจากนั้นพวกเขาเอาของวิบวับที่ใส่เอากลับเข้าไปในรังใหญ่ ดีมาก
แล้วมันเกี่ยวกับงูยังไงล่ะ แล้วเออลูกของฉัน
ทุกอย่างเลย รอดูพรุ่งนี้แล้วกัน
มายากับเลวินกลับไปที่เต็นท์ของเจ้าหญิงในวันเช้าวันถัดไป ตอนที่เจ้าหญิงกับเพื่อนๆทิ้งเครื่องประดับไว้ในนั้น พวกเขารอ หลังจากนั้นทันทีที่ยามหันหลังให้เต็นท์ มายากับเลวิน รีบบินเข้าไปในเต็นท์แล้วไปเอาถุงเพชรมา พวกเขาบินออกจากเต็นท์ต่อหน้าต่อตายาม แต่ยามก็ทำอะไรไม่ได้ ไล่ไม่ได้
โอ้ อีกาพวกนั้น พวกมันขโมยเครื่องประดับไป ตามไปตามมันไป
ออกมานะเจ้าฆาตกร ออกมา ข้าท้าทายสู้กับเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไง ฮะ เดี๋ยวก่อนนั่นมีงูด้วยนี่ เราเอาเพชรไม่ได้นะถ้างูอยู่ตรงนั้น ฮ่า ฮ่า ฮ่า
มันฆ่าลูกของฉัน มันต้อง
มายาเดี๋ยวเราไม่ใช่ฆาตกรคุณไม่ใช่ฆาตกร ชีวิตน่ะเป็นวงจรของธรรมชาติความตายด้วยเราล่ากันเพื่อหาอาหารเอาตัวรอดแต่ไม่มีสัตว์ตัวไหนควรจะด้อยค่าความปลอดภัยของตัวเองต่อให้พวกที่บินได้สูงที่สุดก็ไม่ควรประมาทพวกพิษร้ายก็แพ้ได้ ต้องระวังนะอย่าวางใจอย่าเย่อหยิ่งไม่ว่าเราจะแกร่งแค่ไหนจำเอาไว้อย่าเย่อหยิ่งเพราะมีคนหาทางเอาชนะเราได้เสมอ